เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจะทำยังไงนะครับให้สื่อสนใจและมาสัมภาษณ์เรานะครับถามว่าทำไมต้องให้สื่อมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับยุคสมัยนี้นะครับถ้าท่านมีสื่อมาสัมภาษณ์เนาะมันก็เป็นเหมือนการทำการตลาดแบบที่มันเป็น Public อะนึกออกไหมครับคือ ร้านของท่านธุรกิจของท่านแล้วมีสื่อเช่นสื่อทีวียักษ์ใหญ่นะหรือเป็นค่ายของ ในส่วนของที่เป็นตัว ช่อง ในส่วนของที่เป็นช่องเว็บไซต์อะไรใหญ่ๆก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาสัมภาษณ์ให้กับท่านนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านก็จะได้รับการ PR ได้รับการโปรโมทมากขึ้นพอ ธุรกิจท่านได้มีการโปรโมทมากยิ่งขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าลูกค้าก็จะเห็นสินค้าเห็นธุรกิจเห็นบริการของท่านเขาก็จะไปใช้บริการมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วจะทำยังไงนะครับสื่อพวกนี้โดยส่วนใหญ่เป็นสื่อฟรีนะฟรีเลยนะครับเข้ามาสัมภาษณ์ในฟรีแน่นอนนะครับดีกว่านะดีกว่าท่านเนี่ยต้องไปจ่ายเงินลงโฆษณาค่า Facebook หรือต่างจังหวัดไปทำแผ่นพับใบปลิวอะไรต่างๆไปโฆษณาในส่วนของตัว วิทยุอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือฟรีนะครับทำยังไงผมมี5วิธีนะครับ5แนวทางที่ท่านลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับมาดูประเด็นแรกครับว่าทำยังไงนะ สิ่งแรกครับธุรกิจท่านครับต้องแปลกใหม่ใหญ่ดังนะครับเป็นยังไง สินค้าต้องมีความแปลกครับมีความแปลกจากตลาดนะครับ เช่นนะครับวันนี้ ถ้าใครเป็นทาสการตลาดนะครับล่าสุดใน 2-3 วันนี้นะครับมันจะมีกระป๋องเขียวกระป๋องส้มกระป๋องเหลืองนะผมจะไม่พูดแบรนด์นะเป็นแบรนด์อะไรเป็นกาแฟเห็นไหมแก้วกาแฟธรรมดาทำให้เกิด แรงกระเพื่อมในตลาด แก้วธรรมดานะฮะปกติก็มีแก้วอยู่แล้วแก้วสีเขียวๆแต่วันนี้เพิ่มเป็นสีส้มเข้ามาเพิ่มเป็นสีเหลืองเข้ามานี่คือความแปลก ใส่ความแปลกเข้าไปเห็นไหมฮะใหม่ครับมีความใหม่มีความใหม่ในธุรกิจของท่านมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะสื่อเนี่ยสื่อโดยส่วนใหญ่นะครับหน้าที่เขาก็ต้องการที่จะหาคอนเทนต์อยู่แล้วหาข้อมูลเพื่อที่ไปออกทำเป็นข่าวทำเป็นสกู๊ปอะไรต่างๆนะครับใหญ่ครับสินค้าของท่านอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติเช่นนะครับวันนี้ท่านทำในส่วนของที่เป็นตัว ซาลาเปาบางคนอาจซาลาเปาก็แค่นี้เฮ้ยออกเป็นซาลาเปาลูกใหญ่เค้กลูกใหญ่นะครับหรือในมิติหนึ่งครับทำไมใหญ่ก็ให้เล็กไปเลย เล็กเล็กเป็นเล็กกระจิ้วเนี่ยบ้านเล็กบ้านจิ้ว สามารถทำได้นะครับดังครับ ทำแล้วมันต้องดัง มันต้องน่าสนใจนะครับตะโกนเรียกลูกค้าผมเคยเห็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับเขาขายสินค้าขายพวกเป็นตัวอาหารทะเลปิ้งย่างอะไรเนี่ยครับพ่อค้าครับ ก็มีการหยอกล้อกับลูกค้าเห็นไหมนะครับพูดคุยเล่นกับลูกค้าดังเลยนะครับก็มีคนถ่ายคลิปไปนะมีคนไลฟ์ไปแล้วก็ไปเข้าตาสื่ออย่างเงี้ยสื่อก็จะวิ่งมาสัมภาษณ์สื่อก็จะวิ่งมาทำข่าว ท่านเคยดังอยู่แล้วนะครับมีของแปลกอยู่แล้วมีของใหม่อยู่แล้วมันก็จะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นพอเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นลูกค้าก็จะแห่กันไปซื้อแห่กันไปสนับสนุนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะประเด็นที่1ครับเวลาคิดจะทำสินค้าให้ตั้งโจทย์ตรงนี้ไว้แปลกใหม่ใหญ่ดังท่านถึงจะมีโอกาสในการที่ประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่านฟรีผ่านสื่อต่างๆนะครับ ประเด็นที่2ครับ แปลกใหม่ใหญ่ดังพอไหม พอเพื่อให้มันเป็นข่าวแต่ถ้าท่านจะทำธุรกิจในระยะยาวสิ่งต่อไปนี้คือสิ่งที่จะ สนับสนุนท่านต่อ สินค้าท่านต้องมีคุณภาพนะครับถ้าเป็นอาหารก็ต้องอร่อยถ้าเป็นของใช้ก็ต้องใช้ดีนะครับมีมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่มีประโยชน์ด้วยนะครับไอ้ดังอ่ะมันทำได้ไม่ยากนะถ้าท่านอยากดังแต่ดังในทางที่ไม่ดีนะครับทำได้ง่ายมากนะครับแต่ดังในทางที่ดีเนี่ยบอกได้เลยมันต้องมีคุณภาพนะครับอาหารต้องอร่อยของใช้ต้องใช้ดีมีมาตรฐานต่างๆนะครับเกิดประโยชน์กับกลุ่มผู้ใช้นะครับทั้งในเรื่องของการประหยัดนะครับอรรถประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจต้องให้น้ำหนักและให้ความสำคัญประเด็นแรกทำให้แปลกใหม่ใหญ่ดังประเด็นที่2 support ในเรื่องของคุณภาพของตัว อาหารบริการต่างๆนะครับในมิติที่3ครับอยากให้สื่อมาสัมภาษณ์ทำยังไงฮะ แน่นอนครับ แปลกใหม่ใหญ่ดังคุณภาพแล้วคราวนี้ในตัวของเราเองครับอยู่ดีๆฮะอยู่ดีๆของอยู่ดีๆมันก็ไม่ดังเราเองก็ต้อง สมควรในการที่จะทำอะไรเป็นสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะสื่อออกไปให้คนข้างนอกดูด้วยนะครับและยุคปัจจุบันเราใช้ในสื่อของที่เป็นสื่อออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นการปรับรูปแบบของคอนเทนต์เนี่ยให้ดีให้น่าสนใจจะเป็นเหมือนแรงดึงดูดครับจะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่จะดึงดูดกลุ่มนะลูกค้านะครับกลุ่มเป้าหมายรวมถึงดึงดูดสื่อเข้ามาด้วยนะครับคอนเทนต์ต้องดีครับเนื้อหาต้องโดนนะภาพเด่นนะ วิดีโอเนี่ยต้องเด็ดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราทุ่มเทแล้วก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของการทำสินค้าแล้วนะครับอย่าลืมให้น้ำหนักจัด budget จัดงบประมาณมาทำเรื่องของการทำคอนเทนต์จัดการเนื้อหามันดูดีด้วยนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับเรานี่แหละไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยนะครับเราทำคอนเทนต์เราดีนะครับรู้แหละว่าอาหารอร่อยรู้แหละว่าสินค้าเราคุณภาพแต่ถ้าเราทำคอนเทนต์ไม่ดีนะเนื้อหาไม่ดีภาพไม่ดีนะครับ คนซื้อทุกวันนี้มันไม่ได้ซื้อตอนที่ไปหยิบไปจับมันไปไม่ได้มันเห็นจากรูปเห็นจากวิดีโอเพราะฉะนั้นทำตรงนี้ให้ดีนะครับคุณภาพอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับประเด็นต่อมาครับ ลูกค้าหมู่ รีวิวเพียบ แชร์ต่อเยอะมีคนชอบมากนะฮะสินค้านะคือถ้าอยากจะให้เป็นสื่อออกเป็นข่าวแน่นอนครับ <laughs> มันก็ต้องมีคนมาซื้อถามว่าแล้วคนมาซื้อมันจะมาจากไหนมันจะเรียงมาจากเมื่อกี้เลยนะครับตั้งแต่ข้อ1แปลกใหม่ใหญ่ดังคนเริ่มเดี๋ยวมองแล้วพอแปลกใหม่ใหญ่ดังไปดูฮะ ลองชิมลองทานลองใช้ คุณภาพดีแต่ถ้าคุณภาพไม่ดีเนี่ยท่านจะดังอีกแบบหนึ่งนะท่านจะเละเทะไปเลยนะครับทำคอนเทนต์เป็นสื่อดึงดูดออกมาเข้ามานะครับเพราะเกิดคนมุงนะครับพอเกิดคนมุงสิ่งที่ท่านต้องทำคือทำอะไรฮะถ่ายไว้ด้วยนะฮะถ่ายบรรยากาศตอนนั้นไว้ด้วยคนมามุงซื้อถ่ายภาพไว้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับถ้าสามารถทำได้ก็ไลฟ์ไปเลยนะไลฟ์ไปเลยให้คนเห็นโอ้นี่ตอนนี้คนก็มาซื้อกันพ่อค้าแม่ค้าก็ทำกันโหมือพันละวันเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรครับ เกิดรีวิวสินค้าดีบริการดีรีวิวเพียบรีวิวในทางที่ดีนะครับแชร์บอกต่อให้ด้วยเห็นไหมฮะพอแชร์บอกต่อมันจะไปไหนครับ สิ่งที่เราแชร์ไปสิ่งที่พรรคพวกเราแชร์ไปเพื่อนเพื่อนเราแชร์ไปมันก็จะไปถึงหูของสื่อที่เป็น Public ไปถึงตาไปเห็นต่างๆนะครับท่านสังเกตดูนะถ้าไปติดตามข่าวทุกวันนี้นะครับผมว่าเกินครึ่งอ่ะ ข่าวมาจากสื่อบนโลกออนไลน์ข่าวมาจากโซเชียลคนโน้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้นนะครับในทางที่ดีก็มีทางที่ไม่ดีมันก็มีเยอะอันนั้นก็ปกตินะครับเพราะฉะนั้นทำให้ได้คุณภาพแล้วเดี๋ยวพอคนมามุงทำเป็นสื่อต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ และสุดท้ายนะครับสุดท้ายเลยนะครับในการที่จะออกสื่อนะแล้วก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสในการที่จะไปต่อยอดต่อนะครับผมเสียดายกับหลายๆคนนะเสียดายกับหลายๆคนที่ไม่กล้าออกกล้องน่าเสียดายมากนะครับบางทีสื่อเขาติดต่อมาแล้วว่าเอาละอยากจะมาสัมภาษณ์อยากจะมาช่วยโปรโมทให้เขาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรให้นะครับไม่เอา ไม่กล้าออกกล้องนะครับอย่างเช่นลักษณะอย่างนี้นะการพูดกันคุยกันอย่างเงี้ยนะครับช่องทางของตัวบล.ก็ช่วยโปรโมทให้นะครับในการที่ ท่านเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าเห็นสินค้าหรือบริการของท่านนะครับกล้าออกสื่อกล้าขายตัวนะคือขายตัวเองนะขายตัวขายความสามารถของตัวเองที่มีนะครับในตัวเราเองมีดีอะไรมีสินค้าอะไรต้องกล้าขายต้องกล้ามาพูดกล้ามานำเสนอนะครับกล้ารับโอกาสนะครับผมว่านี่คือโอกาสดีๆเราอย่ารอว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำแฟนเพจเดี๋ยวทำนู่นนี่นั่นคอยลงโฆษณาโน่นนี่นั่นบางทีโอกาสมันวิ่งเข้ามาจับไว้ก่อนหยิบไว้ก่อนนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับหลายๆมิติในธุรกิจของเรานะครับและนี่ก็คือ5เกร็ดเคล็ดลับนะครับในการที่จะลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ถ้าสื่อมาขอสัมภาษณ์ท่านสื่อมาขอท่านไลค์นะครับถ่ายวิดีโออะไรต่างๆให้เข้ามาเลยนะครับและพร้อมสนับสนุนนะครับเพราะนั่นคือโอกาสในการที่จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยดังมากยิ่งขึ้นความดังจะช่วยให้ท่านขายสินค้าได้มากยิ่งขึ้นครับ